โอเคอัดอีกครั้งหนึ่งครับผมกับ chapter 3นะฮะห้องเคมีนะครับผมพูดถึงห้องเคมีก็น่าจะ คุณพูดเรื่องอะไรกันน่ะยาวเป็นประโยคเลยนะเนี่ยฉันก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในห้องที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นะกูก็ไม่รู้เหมือนกันห้องอะไรนี่อะไรอ่ะ กดจดหมายเหรอ ส่วนผสมที่ต้องการ มันคืออะไรอ่ะ ฉันคิดว่ามันเป็นจดหมายขยะของพวกเด็กๆนะ โอ้ไร้สาระสิ้นดี ก็ไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ดูดิ ฮะ น้ำแดงเหรอแล้วมันตกลงมาได้ยังไงอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคิดว่าต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆเลยอ่ะ ฮะ ฉันหันไปดูที่หลอดไฟ เทียน ดีกว่า เทียนครับ <coughs> กูปิดไฟแม่งเลยมันไส้ฮะ เกิดอะไรขึ้น สัตว์ทำไมเปิดไฟไม่ได้ ฮะโรงเรียนนี้มันเป็นที่อะไรเนี่ยกูจะเปิดไฟก็ยังเปิดไฟไม่ได้เฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้าเอ้ยฉันต้องหาพวกเด็กๆแล้วฉันจะอยู่คนเดียวได้ไงมันน่ากลัวเหลือเกินดังนั้นครับเราก็ต้องรีบไปครับออกจากห้องนี้อย่างด่วนจี เอ้ยเชี่ย สัตว์มึงใครอ่ะโอ้ยมึงทำให้กูตกใจนะแมนฮาร์ด มึงไม่ต้องมาที่นี่อีกกูได้ยินไหมเนี่ย ฮะ ทำไมคุณเงียบล่ะ ฮะแล้วคนอื่นไปไหนอ่ะ แล้วเจออะไรบ้างอ่ะ แล้วคุณไม่เจอเอ้ยเหี้ยเฮ้ย คุณมาตบคุณเอามาฟาดหัวฉันทำไมเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยแล้วมีด มึงไปเอามีดมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 เฮ้ยอย่าฆ่ากูแล้วมึงมาทำไมมึงมาฆ่ากูเนี่ยเดี๋ยวให้กูหยิบของก่อนกูมีมีดนะกูมีมีดอ๋อกด A attack ใช่ไหมตัดสินจะเอาใช่จะเอาใช่ไหม โอ๊ยจะเอาใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย เออเออฮะฉันไม่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันต้องหาที่พักผ่อนแล้วฉันฆ่าคนไม่ นะฮะ โอ้ ฮะเลือดเหรอ นี่มึงฆ่ากันขนาดนี้เลยเนี่ยโรงเรียนเหี้ยอะไรเนี่ย ดูเอามีดฟันให้กูเซฟก่อน เฮ้ย ตาดล็อก เราตามรอยเลือดไปดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีกระถางในกระถางต้นไม้ ค้นหา ไม่มีนะไม่มีนะ ไม่เปิดอีก รอยเลือดอยู่ที่เอ๊ะ แล้วฉันจะไปทางนี้ได้ยังไงเนี่ย เอ้ยรอยเลือดเริ่มจางลงที่ตรงนี้ครับ ผมว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละเฮ้ยไม่สิ ยังมีทางไปอีกแต่ว่าเราสำรวจให้ครบทุกห้องดีกว่า นะครับ สัตว์แม่งล็อก เฮ้ยที่นี่มันโรงอาหารเหรอ เอ๊ะ ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วคนอื่นๆไปไหนล่ะ ไม่เอานะไม่เอานะกูเลือดเหลือน้อยนะอย่านะอย่านะ เฮ้ยนาย เฮ้ยเหี้ย โอ้โหเด็กดอกไอเด็กดอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บหลบหลบ โอ้ขี้โกงอ่ะกูก็ตายเลยเห็นไหม โอ้ game over อะไรวะมันจบแบบกวนตีน แล้วกูจะพักผ่อนได้ที่ไหนคือแบบ เข้าใจปะ คือเนี่ยแล้วเหลือแค่นี้จะไปสู้อะไรได้ ฮะ ไม่รู้อะ ไม่ได้ดินสอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปห้องนั้นเจอไอเด็กเวร คือกูต้องชิงลงมือก่อนนะฮะ เด็กโรงเรียนนี้แม่งบ้า เรื่องลับเรื่องที่3คือเรื่อง ห้องเคมี มึงเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ไหม เดี๋ยวเจ็บ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ย ไม่ไหวสู้ไม่ไหว เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องโชว์เซียนโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป แล้วทำไมมึงต้องมาฆ่ากูด้วยเนี่ยกูไม่เข้าใจ อ๋อกด shift วิ่งได้นี่ว่ะโอ้โหหาตั้งนาน ปุ่มวิ่งเนี่ยนานแล้วเนี่ยเดินมาเป็น10 ปี ปึ๊บ มึง เกิดอะไรขึ้นแล้วคนอื่นไปไหนล่ะ อย่า อะไรอ่ะแล้วทำไมกูโดนเอ้า หมดกันครับมันจะไปชนะได้ยังไง ผมไม่เข้าใจ มันบอกฉันต้องการหาที่พักผ่อนรอกันนะมันต้องมีที่เพิ่มเลือดแน่ แน่ๆเลย ฉันรู้สึกได้ สัตว์แม่งเสือกล็อกอีก รู้จะไปไงวะเนี่ย ก็คงมีแต่ที่นั่นที่เดียวที่จะสู้ไหว คือไอเด็กเวร อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยุ่งกับกูนะ ได้ถึงจะต้องการ วิ่งหนีดีกว่าไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว สัตว์วิ่งหนีไม่ได้ด้วย มึงอะต้องตายเอ้า อะไรวะ โหยากยากครับยาก เราไม่น่าทำให้เลือด HP เหลือน้อยตอนที่เจอกับไอ้นั่นเลย เรายังงงๆอยู่ไง อะไรยังไงมันก็ต้องมีทางสู้วะ นะ กดอย่างรวดเร็ว สัตว์หลายรอบแล้วนะมึงไอหัวเขียว มันหลายรอบเกินไปแล้วเอ้ยโอ้โหเฮ้ยทีเดียวตาย โหดูมาทำตัวดิครับ เดี๋ยวกูว่าใช้ Cheat Engine แม่งเลยไม่ไหวแล้ว วิ่ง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  ไม่เอาไม่สู้กับมันเลยเพื่อน เฮ้ยเขาอีกแล้วเหรอทำไมทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยในที่สุดกูก็ผ่านสักที <laughs> ฮะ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 ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อความมืดความมืด ฉันต้องการแสงสว่างแบบนี้เลยไม่ไหวแล้วโอ้ยเตาเตาเตา แม่งใช้ไม่ได้ โอ้ยให้ไฟฉันทีให้ไฟฉันทีฉันให้ไฟฉันที เฮ้ย โอ้ระเบิด นะฮะโอ้ยเฮียมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแล้วทำไมมันระเบิด มันไหม้เหรอ แล้วทำไมฉันออกมาอยู่ที่นี่ได้แล้วทำไมทุกคนพยายามที่จะฆ่าฉันล่ะทำไม why oh my god what sound like shattering glass เสียงเหมือน ใช่ฉันต้องไม่ยอมแพ้ ฉันต้องมีชีวิตต่อไปฉันต้องฆ่าทุกคนฉันต้องฆ่าไอ้พวกตูดนั่น มันบอกให้ฆ่าทุกคนครับเรากลายเป็นพวกโรคจิตอย่างนั้น ไปก็ได้วะ ว่าแต่ไม่ไปทางไหนอ่ะ นี่มันไม่ทำไมทุกคนถึงพยายามฆ่าฉันฉันไม่รู้เหตุผล งั้นกูไปไหนอ่ะอ๋อ เสียงกระจกแตกแถวนี้ปะ แถวนี้ปะ คือกูจะไปหาจะได้จากไหนวะเนี่ยไม่เจอ ทางนี้เหรอ ทางนี้ใช่ไหม ทางไหนวะไม่เห็นมีสักทาง เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นอะไรแป๊บๆนั่นไงนั่นไงนั่นไง พี่พุ่มหญ้านั่นพุ่มหญ้านั่น มันเห็นนะ flashlight เย้ได้ไฟฉายเว้ย เฮ้ศาสตร์มึงใครคิดจะฆ่ากูเมื่อกี้ เดี๋ยวเจ็บ แต่ตอนนี้กูต้องการ HP อย่างด่วนจีเลย ฮะกระจกนี่เหรอ เห็นมีอะไรเลยนี่ฮ่าฮ่าไอพวกโง่ มีอะไรอะ แค่ก้อนหินกากาก วิ่ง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 ปึ๊บ ให้เราไปข้างล่างนะ หรือว่าจะเป็นที่นี่ นั่นต้องใช่แน่ๆ ฉันได้ยินเสียงกระจกมาจากตรงนี้เนี่ยแต่ฉันไม่เห็นมีกระจกแตกเลยอะ ต้องมีใครอยู่ที่ข้างหลังแน่ ฉันมองไม่เห็นเลยอะ สัตว์เราไม่ถึง เฮ้ยทำไงดีวะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง พยายามไปมอง เฮ้ย เอ้ยแล้วทำไมไฟมันดับล่ะ ฉันต้องไปตรงนี้ตรงนี้ มันต้องมีแสงอันที่นี่มีเบาะแส แล้วกูจะทำเสียงดังเบาทำไมวะไม่เข้าใจกูเปิดเอาก็ได้เซฟก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคมี3ประตูนะครับผมจากเลือกที่เราเลือกเสี่ยงดวงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงแมวแมวแมว ไอ้เหี้ยนี่มึงจะกูลุงจะฆ่ากูมึงอย่า มึงอย่า มึงอย่า กูนี่เซียนไพ่กูนี่เซียนกูนี่เซียน ไอ้เหี้ยกูตายเลยเด็กโด ไอ้เหี้ยเนี่ยเพราะกู HP น้อยเนี่ยกูไม่น่าไปบวกกับมึงตอนแรกเลยเด็กโดกเด็กกระลือเลยเนี่ยแผนผมว่า part นี้เป็น part ที่ยากที่สุดเลยเพราะแม่งต้องมาฆ่ากับไอ้พวกเด็กเวรเนี่ย ฮะไอ้เด็กเวร ไอ้เด็กเวร เด็กเวร นี่ไง มึงอีกคนมึงจะเอาใช่ไหม กูรู้เทคนิคการสู้เออกูตายเลยอีกดอกไม้ เฮ้ยต้องทำไงดีวะเนี่ย สัตว์สัตว์พวกมึงอะมาให้หมดเลย โอ้ยไอ้เหี้ยคนนี้ไม่เอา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  โอ้ยเหี้ยเยอะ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  กูหนีดีกว่ากูหนีดีกว่าไม่เอาแล้วไอ้พวกเด็กเหี้ยนี่ สัตว์สัตว์ หลบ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 ซิกแซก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  กูโหดปะละมึงกูโหด ชิบหายชิบหายชิบหายกูต้องการ เอื้อกูตาย กูไม่ต้องการอะไรแล้วตอนนี้กูตาย ฮ่าเครียดเลย กูอยากรีไอ้เหี้ยเนี่ยมันลำบาก เปิด DSK เปิด คือกูต้องฆ่าเด็กเวรให้หมดนะ เนี่ยดูดิกูจะไปฆ่ามันได้ไงวะ เอาใจเย็นๆแล้วค่อยๆเล่นไปครับ แซด มาใหม่มาใหม่ไหม อืม วิ่ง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  โอ้ยเฮียเดินหน้า อย่าเข้าไปใกล้มันครับ เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย โอ้ย3ตัวแล้วเว้ย เหลือแค่2ตัวใช่ไหม เออวิ่ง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  เฮ้ยอีกแค่2ตัวอีกแค่2ตัว ไอ้เหี้ยเด็กเวร นี่ไงกูตายเลย ยากอ่ะทำไม่ยากจังอ่ะ เอาว่ามากูรู้วิธีการสู้แบบไม่ให้ไปที่หมดแล้ว วิ่งปึ๊บ เฮ้ยตาย อะไร มันร้อนเกินไปก็พักก่อนสิ โอ้ยตาย3รอบ4รอบ5รอบ เดี๋ยวอีก5 นาทีก็ต้องไปเรียนละ โอ้โหกูตายเลย เฮ้ยเทคนิคการสู้ของมันคืออะไรวะ คือต้องมือไวใจเร็ว ใช่ไหม ได้มึงต้องการจะเอากับกู ขั้นแรกครับเดินเข้าไป1ทีโดยออกมาไกลๆ2ทีโอ้ยโอ้ยขี้โกงอ่ะ ไม่ไหวอ่ะสู้ไม่ไหวแล้ว หรือว่าเราต้องจบกันที่ part นี้ไม่เอาอ่ะ กูไม่ยอมละ กูไม่ยอม กูตายเลย เฮ้ยกูอยากได้ HP เพิ่มทำไงดีวะเนี่ย มียาไหมมียาไหม มีให้กูด้วยเอาให้ตายสิ ให้ตายไม่ไหวแล้วครับ ผมจะนิวเกมได้ไหม เอาวะคุณต้องผ่านให้ได้ โอ้ย ต้องค้นหาทาง กูยืนเฉยๆ โอ้มึงฟันกูทีเดียวตายเลย เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย จะตายเบื่อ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  เออกูจัดการแค่สองคนเลยว่ะ วิ่งผ่านไอ้พวกเวรสามตัวนี้ออกไป โอ้ย ผ่านนาที ลอย ใครวะใครข้างหลังไม่จริงใช่ไหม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  เย้สวัสดีครับ หลังจากนั้น แล้วติดเราอีก What the fuck ฮะฮะ นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ตกใจที่อะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมีดนี้มันมาได้ยังไงอ่ะ โอ้ไม่นะไม่นะ มันเป็นไม่ใช่ความฝันฉันจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ นะครับ ออกไปจากที่นี่ด่วนๆนะครับมันบอก วิ่ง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 เฮ้ยเดี๋ยว มึงจะฆ่ากูตอนแรกกูจำได้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงทำเสียงอย่างนั้นล่ะ No มันไม่จริงใช่ไหม พวกเรากำลังรอคุณอยู่นะคุณรู้ไหม ไม่ไม่ ไม่ มึงทำให้กูนานนะแมน พิษ ดีเยี่ยมเราไม่มีเวลาที่จะต้องคุยกันแล้วพวกเราต้องรีบไป ตามฉันมานะครับ ไอ้นั่น มันงงๆเฮ้ยทั้งหมดมันแค่ความฝันจริงๆเหรอแล้วมีดอะ มีดมันมาได้ยังไงอะ เฮ้ยอะไรอะ มานี่สิ พวกเราจะต้องไป พวกเราได้เงินของไอ้นี่แล้วอาจารย์ใหญ่แล้ว มาแมนที่ คุณหมายถึงอะไรอะ อะหมายถึงอะไร อ้าวคุณมารู้สึกผิดอะไรตอนนี้พวกเรารีบไปกันเถอะ ไม่อ๋อพวกนี้มันมาขโมยเงินครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณเหรอ ไม่ไม่มันเป็นความจริง เฮ้ยลอยคุณเป็นอะไรไหม เฮ้ย ออกไปห่างๆฉันนะ ฉันจะฆ่าทุกคนฉันจะฆ่าทุกคน คุณมันบ้าไปแล้ว อะไรวะ ทำไม คุณถึงต่อยฉันล่ะ Why ทำไม ลอย สรุปก็ฆ่าทุกคนตายหมด เอ้า game over ได้ไง งง งง เอาใหม่เอาใหม่ เราจะกดไปอย่างรวดเร็วครับ เราต้องไป save เพื่อก่อนไป ต้องไอ้ผีผู้หญิงคนนี้แน่เลยที่ทำให้เราฝันนะครับ กดกดกด ไปดีกว่า เดี๋ยวมีจุด save save เลย save เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจะไปตามมาแล้วฮะ จำได้ก็บ้าแล้วสิ ทางใหม่ทางใหม่ สรุปเราต้องตามมันใช่ไหม ด่วนๆกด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 แบบรัวๆ ต้องหนีอะต้องหนี ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย อ๋ออ๋อตรงนี้ รู้สึกจะเป็นที่เชื่อมต่อกับไอ้ตรง ที่เราเจอตอนแรกไอ้นั่นน่ะ ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะเฮ้ย มีด มีดเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ ฉันไม่ต้องการเห็นพวกมันอีก โยนทิ้งไปซะ โอ้เชิตไปโดนใครวะฮะ ฮะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองฮ่าฮ่าฉันเหนื่อยจังเลยทำไมล่ะ เฮ้ย มันมีคนมาปะวะเสียงฝีเท้า ฮะเสียงเท้าเหรอ มันจะตึกตึกตึกทำไมวะ ไปก็แม่ก็แค่มีคนมาครับ ยืนอยู่ทำไมมันก็วิ่งดิอ้าวอ้าวเพื่อนรักเพื่อนรัก อือหือ อือหือ โย ลอยฮะไม่ลอยไม่ลอยไม่ฮ่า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  เป็นบ้าเลย วิ่งตกตาย แล้วไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ และจากนั้นก็ไม่เห็นเขาอีกเลย หลังจากนั้นเหมือนถูกต้องคำสาปและทำไมเขาถึง ไม่มีใครบอกได้นะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นหรือ อะไรก็ไม่